สวัสดีตอน บ่ายนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวมาให้ดูตัว1,700จะเป็นรางกลมไกเซฟปีกค้างคาว40เซน ชุดนี้จะอยู่ที่คุณธนพงศ์สวัสดีครับคุณธิติกรสวัสดีฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่1,700นะฮะ คุณนิวัฒน์สวัสดีครับ จะเป็นรางยาวอยู่ที่130เป็นปีกค้างคาว40เซน45เซนก็1,700รางตัวนี้จะเป็นรางคอลเลกชัน1นะฮะเป็นรางกลมตัวแรกเมื่อ เกือบ3ปีที่แล้ว ก็ยังขายได้เรื่อยๆลูกค้าก็ที่ชื่นชอบรางกลมก็ สั่งมา ลูกดอกที่ใส่ได้ก็ตั้งแต่ 3.8 จนถึง 4.5 4.6 4.7 ไม่เต็ม5มิล ตัวนี้จะเป็นลูกดอกอยู่ที่4มิล ก็จะนั่งประมาณนี้ อันนี้เล็บมือนะฮะไม่ใช่เล็บตีนก็อยู่ที่ประมาณนี้นี่ คุณ JUM สวัสดีฮะ อันนี้คือลูกดอก4มิลนะฮะ ลูกดอก4มิลก็อยู่ประมาณนี้ มันจะนั่งประมาณนี้4มิล อันนี้คือตัวคอลเลกชันแรกเป็นรางกลมรู7เป็นไกเซฟ จะนั่งประมาณนี้นะฮะ ส่วน 4.5 4.5 คือตัวนี้ 4.5 4.5 โอ้4.5 คือตัวนี้ เนี่ย 4.5 ก็ นิดนึงฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ก็นั่งเต็มขึ้นสูงประมาณนี้ก็ใส่ได้ <coughs> แต่ต้อง ถ้าใส่ 4.5 ก็งัดหน้าไกลขึ้นนิดนึง ก็มันก็จะประมาณมันก็จะแน่นๆประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าจะใส่ 4.5 ก็พอใส่ได้ แต่ถ้าเป็น 4.2 4 มิลจะพอดีใส่สวย อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ลูกค้า ก็สั่งมาเดี๋ยวก็ได้ส่งให้วันนี้นะฮะ ต้นไม่ไปบุกบ้านบังเหรอบ้านบังเขาบุกกัน จะเป็นปีกค้างคาว40 เซนนะฮะ ไม่มีทะลุขึ้นด้านบนนะ ร่องจะเงาวิ้งเลย เป็นร่องสำเร็จ การยึดน็อตก็ยึดให้4ตัว อย่างนี้ ส่วนรูปีกค้างคาวก็ใส่ให้ไป3รู คือใส่มากอัดมากก็เดี๋ยวรางมันคดมันงออีก ก็รางผมรับประกันอยู่แค่3เส้น ส่วนร่องนี่ก็จะเป็นร่องสำเร็จ แบบบล็อกเดียวเมื่อ3ปีที่แล้ว รูจะเป็นรู7ใส่ยางได้แค่3เส้นให้แค่3เส้น คือ3เส้นผมรับประกันให้ แต่ถ้าเกินนั้น การคดการงอก็ไม่รู้เพราะว่าปีกนี้ก็จะเป็นปีก6มิล ก็ให้ได้แค่3เส้นแค่นั้นนะฮะคือจะยิง เยอะกว่านี้ก็ ใส่หาใส่รางไม้เอา งานผมจะเป็นรู7ทั้งหมดนะฮะ งานผมจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าตัวตันตัว เขาเรียกว่าเหลี่ยม19 20เหลี่ยม10กง19ตันอะไรไม่มีนะงานผมจะเป็นมีรูทุกตัว ถ้าเป็นรางกลมนี่ก็จะเป็นรู7ถ้าเหลี่ยมถ้าเหลี่ยมคอลเลคชัน2นี่ก็จะเป็นรู7ตัวเหลี่ยมนี้จะไม่มีตัว19นะถ้าตัวเหลี่ยมนี้จะกว้าง2เซนสูง 2.2 คือคอลเลคชัน2ถ้าเป็นคอลเลคชัน3นี่ก็กว้างอยู่ที่18สูงอยู่ที่24ถ้าเป็นคอลเลคชัน3ตัวบนแท็ก รูเป็นจะเป็นรู8บางคนเขาจะเอาไปทำปืนลมอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่ใส่ลูก8มิลได้ก็ทำมาเผื่อปืนลมด้วยเผื่อคนเขาจะเอาไปแปลงเพราะว่ารูมันเป็นรู8ส่วนท่อนบนเราก็สามารถที่จะแบบว่า ยึดกับอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ทำยึดกับ scope ได้เพราะว่าตัวบนมันจะเหลือเนื้อที่เยอะ ส่วนตัวนี้ก็ขายได้เรื่อยๆฮะไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะ คนเขาที่เขาชอบเป็นรางกลมอย่างนี้เขาก็จะสั่งมา ใครที่ยิงรางกลมแม่นเขาก็จะสั่งรางกลมอย่างนี้ฮะ ก็ ประมาณนี้ รางปืนรางกลมผมก็มีอยู่ 2-3 กระบอกอะฮะ ก็ยิงแม่นอยู่ที่คนยิง ส่วนมากผมจะแม่นปลานะผมจะไม่แม่นเป้านิ่งนะ ถ้าเป้านิ่งก็ต้องปรึกษามีดอและรอแซะรูนะ จะเป็นรอเป้านิ่งกับช่างน้อยอย่างเงี้ย ช่างน้อยกับ วุฒิเขาจะเป้านิ่งแต่ผมนี่จะแม่นปลา <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเจาะด้านหลังให้ไปยึดน็อตไปตัวหนึ่ง <laughs> น้องหนึ่งเนาะ ผมจะมากผมจะแม่นปลาผมจะไม่แม่นเป้า ถ้าแม่นเป้านี้สู้วุฒิกับสู้ตาน้อยเขาไม่ได้เขาจะแม่นเป้าเราไม่แม่นเป้าเราแม่นปลา <laughs> นี่นะฮะก็จะเป็นดอก4 มิล นั่งอยู่ประมาณนี้นะฮะดอก4 มิล4 มิล 4.2 ใส่ยิงกำลังดีฮะรางกลม ถ้า 4.5 ก็มันจะแน่นๆหน่อยแต่ก็ใส่ได้ฮะ แต่ถ้า4 มิลนี่มันจะนั่งพอดีตรงนี้เลย รางกลมก็ยิงดีฮะเพราะว่าตัวนี้ก็ขายมาเกือบ3 ปีแล้วแหละ ตัวนี้น่าจะเป็นล็อตที่8ที่ขายมาแล้วก็รางเหลี่ยมก็ล็อตที่4คอลเลกชัน4ล็อตที่4ตัวนี้ก็ใกล้หมดแล้วล่ะฮะเหลือไม่เยอะหรอกเหลือประมาณหลักร้อยนะฮะ หลักร้อยนี่แหละเดี๋ยวช่างน้อยก็เข้ามาเอาอีกแล้ว ส่วนบอลแท็กก็ออกเรื่อยๆฮะ เดือนละ ไม่ต่ำกว่า 50-60 ราง100 รางถ้าร้านค้าเขาเอาก็ น่าจะหมดภายในเดือนหนึ่ง400 กว่าราง เพราะว่าช่างเขาก็เอาทีก็10 10ขึ้น15 20อย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว คุณเบนแขนลาย โอนตังมาแล้วเดี๋ยวส่งให้นะฮะลูกบอลแท็กอันนี้จะเป็นลูก4 มิลนะฮะ <laughs> วุฒิบอกยิงเป้ากินลูกดอกผลเราสู้ไม่ได้ว่ะ เรามันเป็นยังไงไม่รู้ยิงเป้านิ่งไม่ยิงเป้านิ่งไม่มีเขาเรียกว่าไม่ เป็นสิ่งมีชีวิตแต่ไม่ค่อยแม่นไง แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตอะไปเหอะตรงไหนก็ได้ ปลาอยู่ตรงไหนจะปลาล่องปลาลอยปลานงปลานกอะไรเดี๋ยวได้ แต่ถ้ามายิงเล่นๆล่ะมันเป็นยังไงไม่รู้ยิงแพ้เขาตลอดไง แต่ถ้ายิงเป็นยิงปลาปลาลงปลาล่องแข่งยิงวันเนี้ยไปยิงปลาเนี่ยใครจะยิงได้เยอะกว่ากันนะ ยิงแล้วมารวมน้ำหนักว่าใครหนักกว่ากันอย่างเงี้ย พอสู้ได้ แต่ถ้าบอกว่ายิงเป้านิ่งนะยิงเป้าบนบก ยิงขวดในน้ำสู้ไม่ได้ <laughs> นะประมาณนี้นะฮะ จะเป็นตัวคอลเลกชันแรกคือเป็นตัวรางกลม ยึดน็อตอยู่ที่4ตัวยางให้3เส้น ยึดไม่โผล่นะฮะ ถ้าเป็นยึดน็อตโผล่คือ เสียไม่เอาไม่ส่งลูกค้า จะทิ้ง งานจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันแรกนะ มันก็ลูกก็ใส่หน้าไก่ได้เลย ลูกนั่งเต็มนะฮะ อ๋อช่างน้อยสารยาอาจารย์ลูกนั่งเต็มนะฮะ ลูกนี้จะเป็นลูก เขาเรียกว่าหัวจรวดอันนี้จะเป็นทรงสไตล์ของเทวริตเขาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แบบตัวนี้ก็ตอนนี้ก็จะขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป คือด้านบนนี้จะคม ด้านล่างนี้จะเสมอ อันนี้คือเป็นเฉพาะที่ผมทำให้ช่างเขาทำขายอยู่นะ ด้านล่างนี่เสมอด้านบนนี้จะเป็นคม คมตลอดทั้งแนวอยู่ที่ว่าช่างคนนั้นจะทำคมได้แค่ไหน อันนี้แบบเขานี้ก็จะผมก็จะทำขายมาเกือบ3 ปีแล้วแหละให้เทวริตเขาต้นแบบก็ที่ผมเอามาทำนี้ก็มาจากเทวริตนะฮะ จะทำแบบนี้ยิงมาตลอดถ้าเป็นหัวฟอกนะสวัสดีครับ อันนี้คือสไตล์ที่ผมยิงมาตลอดถ้าเป็นหัวฟอกก็จะสไตล์นี้ที่สั่งทำจะเป็น 3-4 ช่างที่ผมสั่งทำอยู่ก็จะเป็นสไตล์นี้หมดคือด้านล่างนี่เสมอเสมอตั้งแต่ปลายยันถึงนี่ด้านบนนี้ก็จะเป็นคมหมดอยู่ที่ว่าคมมากแค่ไหนแค่นั้นแหละฮะ นี่คือสไตล์ของ แก๊งพวกผมที่ยิงกันมาอยู่ส่วนคนอื่นก็ไม่ว่าว่าจะยิงดีไม่ดีแต่สำหรับผมว่า ในการอุปกรณ์ผมให้เป็นหัวฟอกสไตล์นี้หมด ก็เป็นเขาเรียกว่าสไตล์ใบมีด ทำมา3 ปีแล้วตัวนี้ สไตล์นี้ ประมาณนี้นะฮะรางกลมก็คงจะได้ส่งให้ได้ประมาณวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละ เสร็จแล้วแล้วก็ ของ ไอ้หนุ่มเมืองแพร่ที่เป็นชุด roller ball track ก็ส่งได้วันนี้ แล้วก็เป็นรางกลมของไอ้หนุ่มชุมชนก็ส่งไปอุบลก็ส่งได้วันนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะงาน คนที่ ยิงรางกลมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็น่าจะรู้คุณภาพของรางกลมนะฮะว่ามันเป็นแบบไหน ตัวนี้ชักอยู่ที่ 80 คนที่ยิงรางกลมมา ติดตามผมมาได้ 2-3 ปีแล้วก็น่าจะรู้ว่าคุณภาพของรางกลมมันเป็นยังไง ยิงดีไหม อะไรเงี้ยใช้ได้ยาวนานแค่ไหนอย่างเงี้ยฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะกับคอลเลกชัน1โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ